สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่างยาเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูมีโอครับมีโอ 125 อาการคือสตาร์ทติดยากนะครับ อาการนี้คล้ายๆกับมีโอตัวเก่า <coughs> นี่นะ ลูกค้าบอกทำเครื่องมาแล้ว พักหนึ่งแล้วสตาร์ทติดยากนะครับ ก็เดาคร่าวๆก็คือวาล์วยันนะครับ นี่นะแล้วก็รื้อยูบล็อกออกรื้อข้างหน้ารื้อยูบล็อกรื้อฝา ครอบนี่เป็นน็อตเบอร์8นะ ส่วน วิธีตั้งก็ น่าจะ ถอดหัวเทียนแล้วใช้ควงแย่ เราไม่ได้ไปดู mark นะครับเราก็ ดันคาสตาร์ทให้ลูกสูบขึ้นสุดนะ ให้จิ้มโดนหัวลูกสูบ แล้วก็จับดู นี่นะครับ เป็นอย่างที่คิดครับวาล์วยันครับเนี่ย ID ยัน ID ขยับไม่ได้ ไอเสียขยับได้นะครับ นี่นะ
ไปมาแล้วกูก็ลืมบอกเอาเงินไปให้
นี่นะ เรามาดูวิธีแก้ นี่ครับมาดู วิธีตั้ง ใช้ feeler นะครับใครไม่มีก็ ขยับเอาก็ได้ ให้มีช่องว่างนะ สำหรับท่านที่เป็นช่างอยู่ M5 จะเป็นน็อตเบอร์8นะครับ ส่วน Honda เป็นเบอร์9นี่แล้วก็คลาย ออกมา แล้วขันแกนออกมา นี่เป็นตัวตั้งหรือไม่มีก็ใช้คีมก็ได้ครับ นี่ที่มันยันอยู่ นะคลายให้มันมีช่องว่าง ใช้ feeler ยัด ใต้ นี่ ใต้ตัวตั้งนี้นะ แล้วขัน เข้าไปมันตึง เอาแค่ตึงนะครับ feeler ดึงออกได้หน่อยนึง ตัวนี้ก็ไม่กี่บาทนะครับเป็นชุด เอาไว้ล็อก หมุนตาม ขันให้ตึงนะครับ แน่นหน่อยก็ได้แต่อย่าแน่นมากเดี๋ยว รูดนะครับ ส่วนไอเสีย ขยับได้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ ไม่ต้องตั้งก็ได้เดี๋ยว feeler เสียบ ว่าเสียบเข้าไหม ไหน หัวไปไหน feeler ก็เข้าอยู่นะครับ แต่แน่นนะ ก็พอได้อยู่ เราจะใช้เป็นเบอร์ ส่วนมากผมใช้เบอร์นี่นะ 0.15 หรือ 006 นี่นะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา ประกอบแล้วสตาร์ทดูว่ามันจะหายไหม ใส่หัวเทียน เช็คหัวเทียนดูด้วย มีไฟไหม มีไหม เทียนมีไฟนะครับ ยังมีไฟอยู่ ถ่างเขี้ยวหน่อยนึงเขี้ยวใกล้ไป ใส่กับ รถเพิ่งทำมานะครับรถเครื่องรวมนะไปทำมาแล้ว ถ้ารถทำใหม่ๆมันต้อง ตั้งวาล์วนะครับ ต้องมีระยะตั้งวาล์วว่าเขาอาจจะตั้งชิดมาแล้วมัน อาจจะยันได้ แรกๆก็ขี่ได้นะ ตั้งเขาจะบอกว่าเดี๋ยว เข้ามาเช็คเข้ามาตั้งนะครับแต่ส่วนมากก็ไม่เข้ากัน ก็จะเป็นอย่างนี้ วาล์วก็จะยันนะครับสตาร์ทยาก นี่ไม่ได้รั่วนะ รั่วก็อีกอาการหนึ่ง รั่วก็จะทำยากกว่านี้ รั่วต้องรื้อหัวนะครับรื้อหัวออกมาบดวาล์วแต่นี้ไม่น่ารั่ว แต่มาดูว่าติดไหม นี่นะครับ นี่คือ
เออมันเสียงเนี่ย
มันมาแล้ว คือรถปกติคือสตาร์ทต้องชึ่งเลยนะครับถ้าเครื่องสมบูรณ์วาล์วสมบูรณ์นะ เนี่ยคือโอเคแล้วคือวาล์วยัน แค่นั้นเองนะครับ อาการนี้คือวาล์วยัน เรา เช็ควาล์วเป็นอันดับแรกไม่ต้องไปรื้อเครื่องนะครับไม่ต้องไปรื้อหัว เรียบร้อย เอาเป็นแนวทางครับสำหรับใครที่ใช้มีโอตัวนี้หรือรถรุ่นไหนๆ4 จังหวะนะครับ ที่มีวาล์วก็ ส่วนมากจะเป็นอาการนี้ หรือไม่ก็ วาล์วรั่ว วาล์วรั่วมากจะเป็นทางฝุ่น นะ แต่ต้องเช็คเบื้องต้นก่อน คลิปนี้เป็นแนวทางก็ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับช่างยาโมดิฟายสวัสดีครับ